ฟิล์มกันรอยโฟกัส
สวัสดีค่ะ Tech Feed พบกับ Sueching Chin ค่ะ วันนี้นะคะ Sueching ก็ยังมาอยู่ที่ลาสเวกัสมาร่วมงานมหกรรมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพื่อผู้บริโภคหรือ ซี อี เอส สองพันสิบห้า อยู่เช่นเคยนะคะ ในยุคที่เราทุกคนมีสมาร์ทโฟนติดตัวกันแบบนี้ค่ะ Kodak เองที่เป็นแบรนด์ซึ่งอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนนะคะ ก็จะขอเกาะเทรนด์กับเขาด้วยค่ะ ด้วยการที่จะออกสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของแบรนด์ออกมานะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นแรกจาก Kodak นั้นทำมาเพื่อใครและหน้าตาเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ไม่นานนักก่อนที่งาน ซี อี เอส สองพันสิบห้า จะเริ่มต้นขึ้น แวดวงเทคโนโลยีฮือฮากับข่าวคราวที่ Kodak เตรียมตัวจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของแบรนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะปรับตัวเข้ากับยุคดิจิทัล และดำเนินธุรกิจต่อไปได้ และในเมื่อ Kodak เป็นตำนานแห่งการถ่ายภาพอยู่แล้ว ทุกคนจึงคาดหวังว่าสมาร์ทโฟนจากแบรนด์นี้จะต้องเน้นไปที่ความสามารถในการถ่ายภาพอย่างเยี่ยมยอดแน่นอนประกอบกับข่าวเรื่องที่ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน Lollipop จะรองรับไฟล์ภาพประเภท RAW ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักถ่ายภาพมืออาชีพได้ ก็ยิ่งทำให้คนตื่นเต้นกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ดังนั้น Sueching ที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมงาน ซี อี เอส ในครั้งนี้ก็ต้องขอไปพิสูจน์หน่อยนะคะ ว่ามันจะดีเหมือนที่เราคาดหวังกันหรือเปล่า เมื่อเดินทางไปถึงบูธของ Kodak ที่ในงาน และได้ลองลูบๆคลำๆลองเล่น IM5 โทรศัพท์เครื่องแรกภายใต้ชื่อของ Kodak ที่คนเฝ้ารอ ก็ต้องงงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่เหมือนกับที่คิดไว้ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ออกแบบมาสำหรับคนชอบถ่ายภาพ เพราะดูยังไงก็ไม่ใกล้เคียงเลยค่ะ
Yes, this is the uh, Kodak I M five. This is the smart first smartphone that will be launched uh, with Kodak. Um, it's actually made for the baby boomers, somebody fifty-five and over, simplified U I, something easy to use.
ก็อย่างที่ได้ยินตัวแทนของบริษัท Bullitt ผู้ผลิตโทรศัพท์ภายใต้ชื่อ Kodak ชี้แจงไปแล้วนะคะ Kodak IM5 เครื่องนี้ออกแบบมาสำหรับ Baby Boomer หรือกลุ่มคนที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นคนกลุ่มที่อยู่ในยุครุ่งเรืองที่สุดของ Kodak ทำให้แบรนด์ Kodak เป็นแบรนด์ติดหูคนกลุ่มนี้ และจากการเก็บข้อมูลของบริษัท Bullitt ก็พบว่าคนกลุ่มนี้จะรู้สึกอุ่นใจไว้ใจ และเชื่อใจคุณภาพของแบรนด์นี้ค่ะ Kodak IM5 มีขนาดหน้าจอ ห้า นิ้ว ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล หน่วยประมวลผล หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ Octa Core แรม หนึ่ง กิกะไบต์ ความจุ แปด กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสี่ KitKat ค่ะ ในด้านการออกแบบนั้นก็เห็นได้ชัดนะคะว่าทำให้ผู้ใช้งานสูงวัยจริงๆ ทั้งน้ำหนักที่เบาโหวง และรูปแบบอินเทอร์เฟซที่ทำให้ไอคอนมีขนาดใหญ่กว่าปกติ เพื่อให้มองเห็นและกดง่ายค่ะ ฟีเจอร์พิเศษที่ใส่เข้าไปสำหรับผู้ใช้งานกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น Remote Access ที่ใช้ในกรณีที่ Baby Boomer มีปัญหากับการใช้โทรศัพท์และไม่รู้จะแก้อย่างไร ก็ให้ลูกหลานเชื่อมต่อระยะไกลเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแทนให้ได้ หรือฟีเจอร์การเข้าสู่แกลเลอรี่ภาพได้ทันทีจากหน้า lock screen เพื่อที่จะได้อวดภาพถ่ายให้สมาชิกในครอบครัวได้ดูอย่างรวดเร็ว แบบไม่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยากเป็นต้นค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ Sueching ก็ยังแอบหวังว่าอย่างน้อยๆ ฟีเจอร์การถ่ายภาพของกล้องนี้ก็จะต้องดีเหนือคู่แข่งค่ะ ซึ่งการที่ Kodak IM5 มีกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ก็ถือว่าน่าประทับใจ หรือฟีเจอร์การตกแต่งภาพที่ใช้งานได้ง่ายและรวดเร็ว ก็น่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ใช้งานรุ่นนี้เพลิดเพลินได้ไม่น้อยเลยค่ะแถมยังสั่งปริ้นภาพออกมาได้สะดวกด้วย ทั้งหมดนี้วางขายที่ราคาเครื่องละ สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ถึงแม้ว่า Kodak IM5 จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ถือว่าพอใช้เครื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่า Sueching ก็อดรู้สึกผิดหวังไม่ได้ ที่การมีชื่อแบรนด์ Kodak เข้ามาอยู่ในสนามตลาดสมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรกนั้น ไม่ยิ่งใหญ่อย่างที่คิด และไม่น่าจะช่วยกอบกู้อะไรของบริษัทได้เลยค่ะแต่ก็ยังมีความหวังนะคะว่าครั้งหน้าจะทำได้ดีกว่านี้ และจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเจ๋งๆจาก Kodak ออกมาให้เราตื่นเต้นกันเรื่อยๆค่ะ หมดเวลาของ Tech Feed ในวันนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Tech Feed ได้ใหม่ครั้งหน้าเวลาเดิมทาง Voice ที วี วันนี้ Sueching จิตสุภาชินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ